สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาสักทีสิเนี่ยดื้อแต่เช้า
Mommy, เอาสักทีนี่สิ
เอาสักทีสิ
แม่ เอาสักทีสิ She don't.
<laughs> เห็นไหมลูกยาดา
Yeah, I
โอ้ สวยสวยสวย
I thought you said it was see the deer.
<laughs> ยาดา still want to see a deer. สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะทุกค
Guys,
น
look, there's a there's a
ตอนนี้พวกเราเดินทางมาอีกหนึ่งชั่วโมงถึงที่พักนะคะ
guys.
นี่พามาจอดดูวิวก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ Daddy ถ่ายให้ดีกว่า Daddy
Mommy, look, this is staircase.
โอ้ย She said she want to go up there. I don't know.
No, can we please, like, go up there so we can see how beautiful up there it is?
It's too cold to go on it.
No, not now.
Ow.
Mm.
Why?
Just just want to watch the view here แล้วล่ะลูก
View, you say?
Beautiful. จ้า สวยมากเลยเห็นไหม
Really?
หนาวมากเลย หนาวมากเลยทุกคน ประมาณสิบองศานะคะ จอดเฉยๆป่ะป่ะเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าค่ะ ไปละไปละ
Uh, what is we gonna see?
We are there,
อ๋อ
and we are going to there.
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แต่ว่าเราจะไปไหนนะ Daddy นี่เหรอ อ๋อ ใช่ใช่ตรงนี้ค่ะ เหลืออีกประมาณสี่สิบนาที
Uh, look!
โอ้ถึงแล้วทุกคนจ๋า ที่เดิมเลยจำได้หรือเปล่า ถ้าใครที่ตามมา
I like look, Mommy.
ค่ะ
I think I know what it is.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายให้ดูดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปขนของช่วย Daddy นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
Mitch, I think
ว่ายาดาเอาอะไรมา เพราะว่ารอบนี้แม่ไม่ได้เป็นคนแพ็คให้ยาดายาดาแพ็คเอง สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ก่อนที่ห้องมันจะรกไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาดูนะ อันนี้คือวิวห้องของเรานะที่เรามาเช่านะคะ เป็นเช่าเป็นบ้านทั้งหลังนะ ทุกคน เมื่อวานนี้ไม่ได้จบคลิปเลยค่ะ <laughs> อยู่ๆง่วงนอนก็ไปนอนเลยอะเดี๋ยวพามาดู ด้านชั้นบนสุดนะคะทุกคนแล้วก็ข้างบนนั้นมีห้องน้ำในตัวนะคะส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำข้างล่างของยาดาเนาะห้องยาดาเนี่ยค่ะ นี่เมื่อคืนที่ยาดานอนนี่นะคะ วิวยาดาก็สวยนะทุกคนแต่เขาก็ไม่ได้มาดูอะไรแล้วค่ะ เออเนี่ยเปิดไว้ให้มันแดดมันเข้ามาเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งทุกคน นี่ เนี่ยค่ะ ข้างล่าง เนี่ยก็วิวเดิมจากหน้าบ้านเมื่อกี้นี่แหละค่ะมองเห็นทะเลเนาะ โอ้โหลูกจ๋า เล่นอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้โห <laughs> แล้วก็พาลงมาข้างล่างค่ะทุกคนเป็นห้องครัว daddy ทำกับข้าว ให้ยาดากินแน่เลยอาหารเช้าเนาะเนี่ยค่ะห้องครัว แล้วก็เราก็เดินออกไปเล่นข้างล่างได้เนาะทุกคนเนี่ย แล้วก็เดินลงทะเลไปเลยหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านลงไปอีกอันนึง ก็เป็นที่จอดรถที่เรามาจอดเมื่อคืนนี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตพากัน ทานอาหารเช้าก่อนเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะว่ารอบๆนี้มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันไปเลย พร้อมไหมคะ
Pop!
พร้อมตอน นี้พร้อม
I'm not gonna ride. I'm just gonna walk.
เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะทุก คน
I'm just gonna walk.
รอบนี้ตั้งแต่เดินทางไปเที่ยวมาเนี่ยรอบนี้เป็น ครั้งแรกที่กลับมาพักที่เดิมนะคะ
Where's Daddy?
เพราะว่าเราไม่มีตัวเลือกมากเนาะตอนนี้มันแบบโควิดอ่ะมันล็อกดาวน์ไปหมดเลย ก็เลย
Mommy, don't!
มาแล้ว daddy มาแล้ว ให้ daddy ไปก่อน ให้ daddy ไปก่อน
Don't hit me.
ปั่นจักรยานชมเมืองกันค่ะทุกคนอากาศแบบว่าอื้อหือ มันสูดเข้ามาแล้วมันเต็มปอดดีจริงๆเลยทุกคนแบบว่า โล่งมากเลยอากาศดี แต่ว่าเย็นๆนะคะอากาศเย็นๆนะ มีแดดแต่มันเย็นๆนะคะไม่รู้กี่องศาทุกคน ไป
Drink and stuff. We can have can, Nam, have can.
Let's go!
โอ้ยาดาอยากไป ยาดาอยากไปเต็ม โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยไหมลูก
No, Mummy, Mummy, slow.
เหนื่อย มามิช้า
Mummy,
โอ้ ย
Mummy, Sha, Mummy, you know, we've been waiting for you this whole hour.
รู้แล้วค่ะ ดูดู
Daddy said we left you far behind.
แต่นี้จะทิ้งแม่แล้ว โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย ดู
เล็ก ใหญ่ เร็วเร็ว Opposite of เร็วเร็ว On there so we can see them. Stick them on there.
ขาแทบไม่มีแรงทุกคนถึงแล้ว ไม่มีแรงเดินเลยยาดาขาแม่ เป็นไงบ้างลูก
I want to go on the beach.
<laughs> เข้ายะ โอ้โหขนาด daddy บอกว่าหนาวเลย <laughs> แต่มีคนเล่นน้ำนะไม่อยากจะเชื่อเลยดูสิ หนาวขนาด daddy บอกหนาวนี่ไม่ต้องลงแล้วเราอะ
It's good to play in the water!
จ้า อย่าไปเล่นไกลๆสิ ไปใกล้ๆตรง daddy นี่ <laughs> ดูสองพ่อลูกเขากำลังถ่ายรูป อย่างมีความสุขกันเลยค่ะทุกคน อ่า ถ้าใครที่ตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ทุกคนจำได้ไหมว่า แม่ยาดาเริ่มทำคลิปช่อง YouTube มาหนึ่งปีกับอีกประมาณสองเดือนนะคะหนึ่งปีสองเดือนที่ทำคลิปมาเนาะ จะเห็นได้ว่าคลิปท่องเที่ยวของพวกเราอ่ะเยอะมากๆค่ะ เพราะว่า daddy จะพายาดาไปเที่ยวไปทุกที่ที่มีโอกาสที่เขาสามารถพาไปได้นะคะ ขนาดแค่หนึ่งปีหลังนะที่เราทำ YouTube นะคะ แต่ว่าช่วง ปีก่อนโควิดเนาะโอ้โห ถ้าได้ทำคลิปอะทุกคนจะได้รู้เลยค่ะว่า ยาดาเป็นเด็กที่เดินทางเยอะมากๆค่ะ เดินทางไปทุกที่ได้เที่ยวทุกที่ มันก็ คือยังไงอะแม่ก็รู้สึกว่า เออ โอกาสนี้เราต้องคว้าไว้นะคะ คือขวนขวายเนาะพาลูกไปไปดูโลกกว้าง ก็เหมือนกลบปมด้อยตัวเองด้วยเนาะตอนเด็กๆไม่เคยเที่ยวนะคะ พอถึงมีลูกมีอาดามาก็รู้สึกว่า เออ พาลูกท่องเที่ยวไปนะคะ แล้วก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวด้วยเนาะพอจากเริ่มทำช่อง YouTube แล้วก็เออ ได้ถ่ายทอดให้ทุกคนดูว่า อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของซีกโลกหนึ่งที่พวกเราได้มาอยู่กันนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy แล้วก็มีความสุขกับการดูคลิป กับการที่แม่ญาดาพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
Yeah, you're so wet, you're pink.
Right, ready. First one backwards.
อ่ะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่าดูมืดมืดเหมือนว่าฝนจะตกพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะ ที่นี่พยากรณ์อากาศแม่นยำนะเราต้องเชื่อเขานะคะ ไปค่ะ ดู น่ารักจังเลย Mister Kangaroo โอ้ถ้าถ้าเรามีรถแบบนี้สบายเลยเนาะทุกคนมาจอดไม่ต้องเช่าโรงแรมนะคะ
Major,
จอดอยู่ข้างทะเล ค่ะลูก
Major,
จ๋า
my present you In the gate.
อ๋อเขาไม่อยู่ที่ gate เขาเป็นแบบเขามาจอดรถอยู่นอนเต็นท์ไงคะลูก นอนที่เต็นท์ไม่ได้นอนโรงแรมเขาก็นอนที่นี่เลยเห็นไหมเนี่ยแล้วมีแคนการูมานั่งคุยกับเขาเนี่ยเห็นไหมล่ะเออ <laughs>
five hundred calories,
กลับถึงบ้านแล้วค่ะ
hundred fifty-five meters.
แม่แม่
แต่ว่า แม่ทำไม
No.
แม่เกือบตาย
You got die.
<laughs> ใช่อะสิลูก โอ้โห ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแม่เกือบดูขาแม่ตอนนี้
I yeah, the guy.
ยาดาออกกำลังกาย เก่งยาดาชนะแม่ โอ้โห
Yeah, because you was really back.
ใช่ค่ะ โอ้โหมามิไม่มีแรงเลยลูกโอ้ยเนี่ยกลับมาเจอต้นไม้ของเราแล้วค่ะ เนี่ย ต้นไม้นำโชคของเราโอ้ยไม่มีแรงเลยเลยดิใครอะ
Mommy's the one who can't even break.
โอ้ but your heart ตุบตุบ
Or sip.
your heart บุบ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 
Yeah.
ไหนขอยืนดูหน่อยดูชุดหน่อยค่ะ
Kidopia.
โอ้โหมายืนหมุนหมุนให้แม่ดูสิ
Kit O
โอ้โห
E.
หมุนให้ดูหน่อยค่ะคนสวย โอ้ <laughs> ไป
Kidopia? Kitopia.
เดี๋ยวออกไปกินข้าวกันค่ะทุกคน โอ้โห ปั่นจักรยานมาแบบ
Kitopia.
ไม่เอาค่ะอย่านะ เดี๋ยวจะออกไปแล้วค่ะ
Come on.
รอ
Like, I mean, how much mince there is, please?
ตอนที่ปั่นจักรยานกลับมานะคะ
Oh.
แบตหมดนะทุกคนก็เลยแบบเออ ไป เดินไป ไปค่ะ คนสวย คนสวย เงียบกริบเลยค่ะทุกคนร้านอาหารน่ะ <laughs> เงียบมากเลย ไประวังลื่นนะลูก ระวังลื่นนะ ว้าว
Voice is actually, I don't like.
ว้าว เป็นไงลูกดูสิ ว้าว ซีฟู้ดค่ะทุกคน
Wait, don't, don't touch anything. That's a lemon.
อืม
Skirt, skirt.
Right, you.
Straight. Lobsteronic. Lobsteronic.
นี่ไง lobster เนี่ย <laughs> ไหนขอ เดี๋ยวนี้บอกว่าซอสอันไหนเผ็ดอันนี้เหรออ้าปากทุกคนอ้าปากเร็ว อืม
Spicy?
ไว้ค่ะ ยำ
Basic. I like ice cream.
Okay. Ugh. And what do you think that's good for?
Oh, yum, yum, yum.
ตอนนี้เมนูอาหารหลักก็หมดไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็เป็นเยดากำลังกินไอศครีม Daddy กิน what is that?
Cinnamon sponge. Or apple.
Apple
Apple.
Apple sorbet and custard.
Apple sorbet ก็คล้ายๆว่า อะไรนะ มันไม่ใช่ไอศครีมอะทุกคนมันเป็น Slurpee Slurpee รสแอปเปิล <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะ มามิขับรถบอกสิ ไว้ใจไหมไว้ใจมามิไหมมามิเป็นคนขับไว้ใจไหม ไว้ใจค่ะ
Uh,
ไม่ไม่แน่ใจ
are you driving?
มามีเป็นคนขับ มามีเป็นคนขับ
They're driving. I know, I know it's, it's dodgy. I know it's a little bit dodgy. It's dark.
แหม
You can't see.
ยาดาแม่ขับรถไปส่งยาดาทุกวี่ทุกวัน
That's why Daddy have a bottle of wine, so
อาเซียไปไปเอ่อแม่ยาดาต้องเป็นคนขับรถกลับนะคะขับรถกลางวันไม่มีปัญหานะทุกคนแต่ขับรถตอนกลางคืนสำหรับคนที่ตาไม่ดีนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ค่อยๆขับไป
Koi.
I feel like plenty of rooms in the hospital here.
จ้า Daddy อ่ะบอก bye bye ก่อนค่ะ
Um.
bye bye ก่อนค่ะ เจอกันใหม่
Bye bye.
เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองมือด้วยลูก สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โห
Mm.
<laughs>
Bye bye. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้นั่นมันไหว้พระแล้วนั่นน่ะ